โอ้ฮะ มาดูตะลิงปิงของน้าเล็กเนี่ย เริ่มออกดอกกันเยอะละนะ เนี่ย ออกดอกแล้วก็ติดลูกละเนี่ย คอยดูฮะดกมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กนะ วันนี้เราพามาดูผลงานของน้าเล็กที่ปลูกต้นตะลิงปิงไว้ฮะ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นปีที่ สี่แล้วเข้าปีที่สี่แล้ว ต้นก็สูงประมาณสัก สามเมตรนะประมาณนั้น กิ่งก็เยอะแล้วนะแต่ดูว่าโอ้วันนี้ มาดูผลงานฮะ ออกดอกแล้วนะ แล้วก็ดกด้วยนะ เย็นนี้นะ กลับจากทำงานก็พามาชมสวนกันนิดหนึ่งนะ มีความสุขกับไม้ที่เราปลูกนะ นี่ก็คือต้นตะลิงปิงหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่ามะลิงปิงนะแล้วแต่นะ ก็เป็น ไม้สวนของเรานะก็เป็นไม้โบราณโบราณนะรู้จักกันมานานแล้วนะ เดี๋ยวนี้เริ่มห่างหายหากันยากแล้วฮะ คนสมัยก่อนก็จะมีเอาไว้ปลูกนะในสวน ก็ไว้ทำ แกงทำยำนะ ใส่แกงใส่ต้มเนี่ยโอ้โหอร่อยฮะนะ รสชาติเปรี้ยวๆนะใส่ โดย เอาผลของเขาเนี่ยนะฝานใส่แกงนะ รสชาติออกเปรี้ยวๆอร่อยนะนะแต่เดี๋ยวนี้ เราก็จะใช้กันมะนาวซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเราไม่มีไอ้ พวกนี้แล้วนะหายากแล้ว แต่น้าเล็กก็ อยากจะอนุรักษ์เอาไว้นะอยากจะปลูกเอาไว้นะก็เลยลองปลูกมา เป็นปีที่สี่แล้วเนี่ย เริ่มเขาปีที่สี่แล้ว ก็ออกดอกให้ชมตั้งแต่ปีที่สามแล้วแหละให้ให้ผลผลิตแล้วแหละ ทีนี้ว่ามันก็ ปล่อยทิ้งไว้มันก็เป็นพุ่มใหญ่นะเป็นพุ่ม แล้วก็ไม่มีดอก เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะเล็กก็เลยจัดการซะ ตัดกิ่งฮะเนี่ยเนี่ยตัดกิ่งเพียบเลยเนี่ยตรงนี้ ตัดทิ้งหมด นี่ เนี่ยเนี่ยตัดตรงนี้เนี่ยตัดทิ้งตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยรอยตัดเพียบเลยเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยตัดออกหมดเลยนะเพราะว่ามัน รกเหลือเกินนะ พอตัดแล้วให้เห็นกิ่งโล่งๆอย่างเงี้ย เขาก็ออกดอกให้ชมเลยนะออกดอกออกผลเลย เนี่ย ดอกก็เริ่มดกแล้วฮะ นี่ฮะให้ดูว่านี่ดอกของเขา นี่
สองหนึ่ง
เห็นชัดเจนนะเห็นชัดเจนดอกเพียบเลย เห็นไหมฮะ ที่ติดดอกแดงๆเนี่ย ติดผลแน่นอนฮะนะดอกดกอย่างนี้ผลดกแน่เนี่ย เนี่ยให้ดูว่าที่เขาติดผลนะมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเขียวๆแบบนี้ เนี่ย เนี่ยนะเราปลูกไม้นะ ได้ผลนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะที่สามารถอ ออกดอกออกลูกได้นะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือนั่นแหละก็อยากจะ อนุรักษ์เอาไว้นะเก็บเอาไว้ให้คนรุ่นหลังนะให้ลูกๆหลานๆเราได้ชมกันนะเนี่ย แล้วก็อยู่ในโซนที่ หลายๆคนเห็นด้วยนะเนี่ย เป็นโซนที่ออกกำลังกายนะหลายคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเห็นลูกของมันด้วย นะ เก็บกินบ้างหรือบางคนก็แค่ดูแค่ชมนะแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ